เหล่าลูกเสือของธีรราชทานงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่น พวกเราจะรักร่วมกันและจะผูกสัมพันธ์และตลอดกาล มีจรรยา รักษาชื่อ สร้างเกียรติกระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนาน พวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย เหล่าลูกเสือของธีรราชทานงองอาจสืบชาติเชื้อพงพันธุ์ สมัครสมานโดยมีสามัคคีมั่น พวกเราจะรักร่วมกันและจะผูกสัมพันธ์และตลอดกาล มีจรรยา รักษาชื่อ สร้างเกียรติกระบือเรื่องลือต่อไปช้านาน ร่าเริงแจ่มใส ใฝ่ใจรักให้ยืนนาน พวกเราล้วนชื่นบานเพราะกิจการลูกเสือไทย